ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่เราไม่รู้ว่าเราควรทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดี เรารู้จักกับแฟนในเกมเกมหนึ่งเราคุยกันได้ประมาณ หก เดือน ซึ่งช่วงเวลานั้นเขาดีมากๆ เขาใส่ใจเราทุกอย่าง แต่มีอยู่มาวันหนึ่งเราได้แอบไปรู้มาว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว เราเลยเลือกที่จะบอกเลิกเขาและถอยออกมา สามวันผ่านไปเขาก็กลับมาขอคืนดี และบอกว่าเขาจะเลิกคบกับแฟนเก่าของเขาเพื่อคบกับเรา ด้วยความที่เรารักเขามาก เราเลยให้โอกาสและกลับไป เวลาผ่านไปเขาก็ทำตัวให้เรารู้สึกระแวงเรื่องคนเก่าของเขาอยู่ตลอดเวลา แต่เราก็ยังเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ อยู่มาวันหนึ่งเขาโทรมาทำหน้าตาเศร้าและบอกว่าเขาพลาดทำแฟนเก่าท้อง เขาได้แต่ขอโทษ ถ้ากราบได้เขาคงกราบเรา เราทำอะไรไม่ถูก เขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบแค่เป็นพ่อ แต่เขาคบกับเรา แฟนเก่าเขาและเขาไม่มีอะไรกันแล้ว แค่ทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกเท่านั้น ตอนนี้เรารู้สึกแย่และเจ็บปวด จะว่าเราโง่ก็ได้เรากลับให้อภัยเขา แต่มันทำให้เราทะเลาะกันอยู่เรื่อย